อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องต้นน้ำ Channel ด้วยนะ
เริ่มได้มา
สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องต้นน้ำ Channel นะ พอดีว่า map นั้นนะมันแบบว่า lag หน่อย
สวัสดีพี่ก้ามาเล่นด้วยนะแบบนี้นะครับผม ก็วันนี้เรามาเล่นแบบเลยครับ
map เป็นแบบว่าปีศาจแบบที่ทดลอง
อ๋อแล้วก็เป็น tycoon นะครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเล่น เป็นตัวอะไรนะครับอย่างเช่น Slender Man นะครับต้นน้ำรู้จัก Slender Man ไหม
ไม่รู้จัก
อ้าวเรามาเล่นได้ไงน่ะหรือจะเป็นอะไรดีเป็นครูบาวดี้ไหมหรือเป็น
ครูบาวดีหนู
เบนดี้
ครูบาวดีเรารู้จักนะทุกคน พี่ก็อยากเล่นครูบาวดี
กับ โอเคงั้นเราไปเป็นครูบาวดี้กันนะครับแบบนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์ใน tycoon นะครับที่ Roblox นิยมเล่นนะครับ
ทุกคนต้องดูว่าสัตว์ประหลาดที่ อยากให้เป็นสีอะไรอ่ะมันต้องเลือกสีนะ ครูบาวดีเขามีสีเสื้อเป็นสีเขียว
ใช่ครับ ก็แบบ tycoon เป็นแบบที่นิยมนะครับต้นน้ำอย่าพูดแทรกพี่ก้านะ แบบที่นิยมมากนะครับสมัยต้นน้ำยังไม่เกิดเลยพี่ก้าเล่นแบบ tycoon อะไรดิ โอ้ย ขอโทษนะครับเอาเมื่อกี้ โทษทีโอเค มองไว้ไป โอเคปานต่อเลยครับทุกคนมาเราก็จะมาซื้อ dropper อันแรก เป็น dropper หัวใหญ่นะครับ สร้างเงินนะครับของเรา ไปแลกเก็บเงินของคุณใน Cash Collector โอเคเราก็ต้องมารอเก็บเงินตรงนี้นะครับเพราะว่า เครื่องนี้มันก็จะส่งของมาที่มีเงินเนี่ย อันละ10 ดอลลาร์นะครับ เราได้เงิน150แล้วจะมาซื้อ dropper ต่อไปนะครับ
อันนี้ก็คือบอกว่าเป็นให้ทุกคนนะก็มันต้องตามลูกศร สีขาว
โอเค
ตามลูกศรสีขาวที่กำหนดไว้ให้ทุกคนไปเช็คเงิน
ก็ นี่ได้แล้วเราได้แล้วต่อไปเลยมา
ต่อไปก็ต้องซื้ออันนี้
เดี๋ยวเราตัดก่อน